ช่วงตอนเย็นนะครับ
อืม
ก็เลยเดินไปเรียกมาพอเรียกมาคุยเสร็จน้องหงบอกว่า หนูไม่ได้คุยกับใครนะหนูก็นอนปกติ
อืม
ทีเนี้ยมันขัดแย้งกันไงพี่แจ็ค
ครับ
พอมันขัดแย้งกันเสร็จโอเคถ้าเกิดพี่รู้ว่ามีเพื่อนมาบอกอีก พี่ต้องเหมือนกับพี่กุ้งเขาจะต้องหักเงินหรือจะต้องให้แยกไปนอนคนเดียวนะ
อืม
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับทางร้านแล้วเพราะว่าหนึ่ง เพื่อนทุกคนที่เลิกงานเขาก็ต้องการพักผ่อน
ครับ
พอถัดมาอีก2 วันพี่แจ็ค
อืม
เหมือนเดิมครับเด็กคนเดิมเดินมา
อืม
แต่ทีเนี้ย มันไม่ใช่แค่การพูดคนเดียวในห้องน้ำพี่แจ็ค น้องเขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างตอนกลางคืนช่วงประมาณตี 2ตี 3ครับ
อืม
ตอนนั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงคนคุยแล้ว น้องอ่ะ ลุกขึ้นเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำห้องเนี่ยมันเป็นห้องเล็กๆพี่แจ็คเป็นที่นอนแบบ3 ฟุต 2ที่นอนนะครับ
ครับ
ก็คือนอนห้องละ2 คนห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลัง
อืม
ในระหว่างที่น้องลุกเนี่ยน้องเนี่ยนอนที่นอนติดกับริมประตูครับส่วนน้องหงเนี่ยนอนติดกับที่นอนตรงห้องน้ำ
อืม
น้องคนนี้ก็ลุกไป เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ
ในระหว่างนั้นอ่ะ พอลุกไปเสร็จอ่ะ ก็เห็นว่าอ๋อห้องน้ำหงเข้าอยู่ น้องก็เลยบอกว่าหงเร็วๆนะพอดีเราปวดท้อง
อืม
ระหว่างที่ยืนรอหน้าห้องน้ำอะครับ น้องก็เดินไปเหมือนกำลังจะไปเอากระดาษทิชชู่อะพี่
ครับ
ในระหว่างที่กำลังจะไปเอากระดาษทิชชู่อะครับคือหันไปเห็นหงนอนอยู่บนที่นอนพี่แจ็ค
อืมอืม
แล้ว คนที่อยู่ในห้องน้ำที่ราดน้ำอยู่อะ
เฮ้ย
คือใคร
ครับ
ทีเนี้ยน้องเขาเลยสะกิดหง หง
ฮะ
ตื่นก่อน
ฮะ
หงก็เลยถามว่าตื่นมีอะไรเหรอ เข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนเราหน่อย
อ่า
พอหงลุกขึ้นมาบอกโอเคเดี๋ยวเราเข้าเป็นเพื่อนพอเข้าเป็นเพื่อนเสร็จบิดประตูไปพี่แจ็คมันก็ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำพี่
ว่างเปล่า
น้องคนนี้ก็เลยเข้าห้องน้ำตามปกติก็เข้าห้องน้ำเสร็จเดินออกมา ก็เล่าให้พี่กุ้งฟังว่าเนี่ยเจอแบบเนี้ย พี่กุ้งก็เลยบอกว่า เอางี้โอเคถ้างั้น สลับห้องกับเพื่อนแล้วกัน
ครับ
โอเคงั้นก็ขอเป็นเพื่อนอีกคนนึงมา ก็ขอไปประชุมกันว่าใครจะขอแย่งห้องมานอนห้องกับผมบ้าง สรุปก็มีเพื่อนอีกคนนึงย้ายมานอนแทนครับ
อืม
ในระหว่างที่ย้ายมานอนแทนนะครับ ก็คือจะคล้ายๆเหมือนเดิมพี่แจ็ค จะพูดเหมือนเดิมว่าหงไม่นอนจะมานั่งอยู่ปลายเตียงแล้วนั่งเหมือนนั่งคุยกับใครสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม โอ้โห
แต่เป็นการคุยเบาๆพี่แจ็คไม่ได้คุยเสียงดังนะเหมือนคุยในลำคอแต่ในความรู้สึกของน้องอีกคนนึงบอกว่า
อ่า
เท่าที่จับความรู้สึกได้เหมือนเขาคุยเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเหมือนคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันหรือคุยอะไรสักอย่างนึง
ขนลุกอืม
แต่เราอ่ะไม่ได้ไปคุยแทรกเขานะเหมือนเราแค่นอนฟังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ทีเนี้ย พี่กุ้งก็เลยบอกว่าโอเค งั้น ทำตามที่เราเคยคุยกันแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าน้อง
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเสพยาหรืออะไรหรือเปล่า ก็เลยให้หง ตรวจปัสสาวะครับพี่แจ็ค
อ่า
สรุปว่าไม่เจอพี่
อ่า
พอไม่เจอเสร็จโอเคแสดงว่าไม่ใช่
ครับ
พอไม่ใช่อ้าวทีนี้มันเกิดจากอะไร พอถัดไปจากนั้นอีกประมาณสัก 2-3 วันพี่แจ็ค
อืม
น้องคนเนี้ยเดินมาบอกว่าพี่หนูขอย้ายเลยดีกว่าเพราะว่า
อ่า
มันมีกลิ่นแปลกๆภายในห้องอะครับมันเป็นกลิ่นเหม็นๆสาบอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
อ่า อืม
แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย น้องจะได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำซึ่งพอหันไปมองอ่ะ
อ่า
หงเนี่ยก็คือนอนที่นอนแต่ว่ามันมีคนอยู่ในห้องน้ำ
ครับ
เหมือนพวกเราอยู่กัน3 คน
อืม
เหมือนไม่ได้อยู่แค่2 คนกับหง ทีนี้พี่กุ้งก็เลยว่าอ้าวโอเคแล้วจะไปนอนห้องไหน ขอไปนอนห้องเบียดกับเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้างั้นก็เอาตามที่สบายใจ
อืม
ทีนี้ก็เลยเหลือหงคนเดียวที่นอนในห้องพี่แจ็ค
ครับ อุ้ยเสียงอะไรวะ
พอหงนอน
โอ้โห มอไซค์
น่าจะเป็นเสียงมอไซค์พี่
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้โหนี่เขามาบิดในบ้านวะเนี่ย <laughs> เสียงดังอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห ตีหนึ่งกว่าเออ
ผมยังตกใจเลย
โอ้โหอ้าวต่อ
ก็คือให้หงนอนคนเดียวฮะ
เออครับ
พอนอนคนเดียวเสร็จ ระหว่างที่ ก็ทำกิจวัตรตามปกติเลยฮะ
อืม อืม
ผมจะต้องไปประจำการอีก1ร้านเพราะนี่ผ่านมา1 เดือนนะครับ
อืม
ในระหว่างที่เราอยู่ใน1 เดือนผมจะต้องย้ายไปอีก1ร้านที่เป็นสาขาของผับที่เนี่ยครับอยู่จังหวัดใกล้ๆกัน
ครับ
ทีเนี้ยต่อจากเนี้ยจะเป็นเรื่องเล่าที่พี่กุ้ง เล่าต่อ
อืม
จาก ที่ผมเล่าไว้
อืม
พอหลังจากที่ผมย้ายไปครับพี่กุ้งบอกว่า สิ่งที่มันแปลกขึ้นคือ น้องหงเริ่มมีรอยแผลครับพี่แจ็ค
อืม
ขึ้นมาตามแขนก่อน
อืม
เหมือนเป็นแผลเป็นที่มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วพี่แจ็คแต่ตอนแรกๆอ่ะ
อืม
ที่มาสมัครงานมันไม่มีรอยแผลนี้
ไม่มีอืม
ใช่ครับ และการพูดการจาเนี่ย เริ่มแปลกขึ้น
ครับ
ถัดจากนั้นมาอีกไม่กี่วันพี่แจ็ค มีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ มาเต็มร้านเลย
อืม
ก็มาถามว่า เมื่อ 3-4 วันที่แล้วอ่ะมีผู้ชายคนนี้มาเที่ยวที่นี่ไหม
อืม ครับ
ก็เลยพี่กุ้งก็เลยดูบอกว่า มีครับนั่งอยู่โต๊ะด้านหน้าแต่เหตุการณ์นี้ผมไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เขาบอกว่า รู้ไหมว่าคนเนี้ยนั่งกับใครเป็นคนสุดท้าย
ครับ
พี่กุ้งก็เลยถามว่าทำไมอะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวผมจะดูกล้องวงจรปิดให้
อืมอืม
อยากทราบว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นคือเขาเสียชีวิตในโรงแรม
ครับ
ทีนี้เราก็เลยต้องมานั่งสอบทุกคนที่เป็นพนักงานว่าใครเจอผู้ชายคนนี้
อืม
เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ครับ
สรุปคุยไปคุยมาเป็นน้องหงพี่แจ็ค
อืม
น้องหงนั่งอยู่คนสุดท้าย ของร้านและนั่งคุยกับผู้ชายคนนี้
อืม
แต่ตอนที่ขากลับเนี่ยก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้กลับคนเดียว
อืม
แต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยเขายืนยันว่า พนักงานบอกว่าผู้ชายที่ไปถึงโรงแรมเนี่ย สั่งเครื่องดื่มเนี่ย2 ชุดครับ แล้วก็สั่ง
อืม
เป็นพวกอาหารเนี่ย2ที่
ครับ
ก็คือเหมือนกับมา2คนแต่ตอนที่พนักงานเปิดห้องให้อะฮะ
อืม
พี่ผู้ชายคนนี้มาคนเดียวพี่แจ็ค
อืม
ก็เลยเกิดการ กัดแกนแย้งกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
จากจุดตรงนี้นะฮะ
ครับ
พอทีเนี้ยประเด็นหลักๆของการเสียชีวิตเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ครับพี่แจ็ค
อืม
แต่ประเด็นใหญ่คือเรื่องนี้มันน่าจะเคยเป็นข่าวด้วย
อืม
ผู้ชายคนนี้ครับเพิ่งขายที่ดินได้พี่แจ็ค
ครับ
แล้วเงินเนี่ย ที่เขาติดมาเที่ยวในผับวันนั้นแล้วก็เงินที่เขาหายไปจากในโรงแรมเนี่ย 1 ล้านกว่าบาท
อ่า อ่า
เขาก็เลยต้องสืบหาว่าใครคือคนสุดท้ายที่อยู่กับ
อืม
ผู้ชายคนนี้ครับ
ครับครับ
ทีนี้พอสืบไปสืบมาก็ไม่เจอเหตุการณ์ว่า เรียกน้องหงไปสอบน้องหงก็ไม่ได้มีพิรุธนะครับไม่ได้มีพิรุธว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางพนักงานก็ไม่ได้เห็นว่ามีใครเข้าไปในห้องด้วย
อืม
เรื่องนี้มันก็เลยผ่านไปแล้วก็เลยทำให้น้องหงเนี่ยทำงานปกติไปโดยที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ลองจับตาดูหน่อยละกันว่าพนักงานคนไหนมีพิรุธบ้าง
ครับ ครับ
เพราะว่าในระหว่างเนี้ยถ้าใครมีการซื้อของแปลกๆหรือ ซื้ออะไรแพงๆเนี่ย ให้จับจุดสังเกตให้หน่อย
อืม
นะครับ เวลาก็ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพี่แจ็ค น้องหง วันนั้นที่บอกว่าคือมีรอยแผลเพิ่มขึ้นใช่ไหมพี่ที่แขน
ครับครับ
วันนี้มาทำงานครับผ่านไปอีกประมาณ1 อาทิตย์นะพี่แจ็ค
อืม
มีรอยแผลขึ้นที่ใต้ตาพี่แจ็คเหมือนเป็นรอยเย็บอะพี่
อืมอืม
มันเริ่มผิดปกติครับพี่กุ้งเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมรอยพวกนี้มันขึ้นมาผิดปกติจากคนที่ไม่มีรอยตามตัว
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเขาก็ทำงานไปครับ แต่ว่าการพูดการจาเหมือนที่ผมบอกกับพี่แจ็ค
อืม
การพูดเริ่มแปลกขึ้น เริ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่หงที่เรารู้จักตอนแรก
อืม
มันจุดที่มันทำให้พี่กุ้งตกใจคือ อยู่ดีๆครับมีวันหนึ่งนะฮะ
อืม
น้องหงเนี่ย ตรงต้องบอกก่อนผับเนี่ยครับตรงกลางมันจะมีเป็นคล้ายๆฟลอร์ให้กับ พนักงานขึ้นไปเต้นได้พี่
ครับครับ
น้องหงอยู่ดีๆขึ้นไปลำพี่แจ็ค
อุ้ย ฮะ
คือถ้าสมัยก่อนน่ะมือถือมีกล้องหรือมีอะไรที่ถ่ายรูปหรือว่าเป็นวิดีโอได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการรำที่แปลกมากๆของผู้หญิงที่มันจะรำในผับอ่ะ
อืม ครับ
เพราะตอนนั้นเพลงคือเพลงเปิดสนุกมากพี่กุ้งบอก
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าน้องหงอะเมา
อืม
พี่กุ้งก็เลย ดึงมือลงมา แล้วก็บอกว่า ถ้าไม่ไหวกลับไปนอนที่ห้อง โอเคพี่กุ้งก็เลยเดินไปส่งพี่แจ็ค
ครับ
น้องหงก็เดินลงมาแล้วก้มหน้า คือไม่พูดอะไรเลยนะเดินก้มหน้า ระหว่างนั้นพี่กุ้งบอกว่าเอาเก็บของเลยแล้วก็เดี๋ยวเดินกลับ
อืม อืม
น้องหงก็เดินนำหน้าไปเปิดประตูเหล็กเดินนำหน้าไปทางห้องครับที่ผมบอกว่า50 เมตร
ครับ
ในระหว่างที่เดินไปพี่กุ้งก็เดินตามครับ คือในระหว่างทางเนี่ยตรงนั้นมันไม่มีไฟเลยพี่แจ็ค
อืม
แต่ว่ามันจะมีแสงจากไฟของผับที่มันจะส่องมาแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้สว่างมากครับพี่ ระหว่างที่พี่กุ้งแกเดินตามไปอ่ะระยะห่างมันไม่เกิน5 เมตรอะพี่
ครับ
เดินตามไปน้องหงก็เลี้ยวซ้ายไปปุ๊บ พอเลี้ยวซ้ายเสร็จพี่กุ้งแกก็เดินตามไปก็ติดๆอะพี่พอเลี้ยวซ้ายไปเสร็จ
อืม
น้องหงหายไปเฉยเลยพี่
อืม
พี่กุ้งก็ตกใจเอ้าทำไมมันเข้าห้องเร็ววะห้องมันอยู่ห้องสุดท้ายนู่นเนี่ย
ครับ
ในระหว่างนั้นพี่กุ้งแกก็ยืนงงอะพี่
อืม
แล้วน้องหงแกก็เดินมาข้างหลังมาถามว่าพี่หยุดทำไมอะ
ครับ
คือตอนนั้นพี่กุ้งตกใจว่า
อืมอืม
เฮ้ยเดินนำหน้าแกอยู่นี่นา
อืม
แล้วมันเดินไปตอนหลังตอนไหนวะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือพี่กุ้งแกก็เลยบอกเอาโอเคงั้นเดี๋ยวหงเดินกลับไปที่ห้องเลย
อืม
พอไปถึงที่ห้องเสร็จ
อืม
พี่กุ้งว่าเหมือนอย่างที่พนักงานคนอื่นบอกเลยครับพี่แจ็ค
อืม
พอเปิดห้องอะครับพี่ มันมีกลิ่นสาบอะ
ครับ
ออกมาจากในห้องแบบค่อนข้างแรงอะพี่
อืม
พี่กุ้งแกเลยถามว่าหง ทำความสะอาดห้องมั้งหรือเปล่า
ครับ
ผมก็เลยบอกหนูก็ทำทุกวันนะพี่ แต่พูดในทำนองที่มันเย็นชามากอะพี่แจ็คไม่เหมือนหงที่
อืมอืม
พี่กุ้งรู้จักตอนแรกๆอะฮะ
อืม อืม
พอหลังจากนั้นมาพี่กุ้งก็เดินกลับแล้วก็ยังนั่งสงสัยว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรกับเด็กคนนี้
อืม
ก็เลยถามว่าเฮ้ยมีใครผิดสังเกตไหมเลยกลับไปถามพนักงานที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ
ครับ
เลยถามพนักงานคนที่นอนอยู่ห้องเบอร์ 7อะที่ติดกับห้องหงอะที่เป็นเบอร์ 8เขาบอกว่า ได้ยินเสียงแต่ได้ยินไม่ชัดแต่เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันตลอดเวลา
อืม
เหมือนกับมีคนอยู่กับหงตลอดเวลา
อืม
ทีเนี้ย พี่กุ้งก็เลยว่าเอางี้ ให้พนักงานเสิร์ฟอะพี่ เองเดินไปเบาๆแล้วไปแอบดูซิ ว่าหงมันคุยกับใครคือตอนเนี้ยมันเป็นเวลาที่มันจะต้องคุยกับคนอื่นละ
ครับ
พนักงานคนนั้นบอกเอาพี่แล้วถ้าเกิดผมเห็นเขานั่งคุยกับใครผมจะทำไงอ่ะ
เออดิ
เองก็วิ่งกลับมาบอกพี่ไง
โอ้โห
พนักงานบอกโหพี่ตั้งไกลนะตั้งหลายเมตรใช่
เหมือนง่ายเออ เออ
พี่กุ้งบอกว่าเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะรอตรงประตูเหล็ก
อืม ทำไมพี่ไม่ไปกับเขา เออ
<laughs> ผมก็เลยพี่กุ้งก็เลยว่างั้นเองเดินไปตรงเนี้ยเดี๋ยวข้ารอเองตรงประตูเหล็ก
เออ เออ เออ
คือก็พนักงานก็เดินไปพี่แจ็ค
ครับ
พอเดินไปเสร็จอะพี่ ต้องบอกงี้ครับ พี่กุ้งรอเป็น10 นาทีพี่แจ็ค
อ่าอ่า
เฮ้ยทำไมไม่เดินมา มันไปดูอะไรของมันวะ พี่กุ้งก็เลยเดินตามไปครับสรุปพนักงานหายไปแล้วพี่แจ็ค
อ่า
พนักงานเสิร์ฟหายไปพี่
ครับ
ทีนี้พี่กุ้งก็เลยเคาะประตูครับเพราะคิดว่าเฮ้ยหรือมันอยู่ในห้องหรือเปล่าวะ ก็เลยเคาะประตูห้อง สรุปว่าน้องหงอ่ะยืนอยู่ด้านนอกพี่มันจะมีต้นไม้อยู่หน้าห้องครับ
อ่า ครับ
น้องหงถามว่าพี่มาหาใครเหรอ
อืม
พี่กุ้งก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าพี่มาดูแหละว่า เรานอนหรือยังเพราะว่าพี่เป็นห่วงเห็นไม่สบาย
อืมอืมอืม
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ แต่หนูก็นอนแล้วแต่พูดแบบเย็นๆเลย
อืม ครับ
ตอนนั้นพี่กุ้งก็ไม่กล้าพูดว่าให้พนักงานมาดูเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เฮ้ยทำไมถึงต้องให้พนักงานมาแอบดูเราอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ตอนเนี้ยคิดในใจว่า ไอ้เด็กเสิร์ฟหายไปไหน เพราะว่า มันคลาดสายตากันไม่ถึง15 นาทีอ่ะ
อ่า
แกก็เดินกลับมาที่ผับคิดว่าหรือว่ามันวิ่งสวนมาก็เป็นไปไม่ได้
อืม
ก็เลยเดินกลับมาที่ผับ พอเดินกลับมาที่ผับจนผับเลิกอะพี่ประมาณสักเกือบตี 3ตี 4ครับ
อืม
พนักงานคนนั้นหายไปจากผับจริงๆพี่แจ็ค
ครับ
ทีนี้พี่กุ้งถามว่ามีใครเห็นไอ้น้องคนนี้บ้างไหม พนักงานทุกคนบอกไม่เห็นเลยพี่ก็ตั้งแต่ที่พี่เรียกมันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่เห็นมันมาอีกเลย
อืม อืม
ทีนี้พี่กุ้งก็เลยเครียดแล้วว่าพนักงานหายไปไหน วันรุ่งขึ้นครับพี่แจ็คก็ยังไม่เจอน้องคนนี้มาทำงานพี่แจ็ค
ครับ
พี่กุ้งก็เลยเรียกพนักงานเสิร์ฟอีก2 คนเดินไปดูตรงที่ห้องแถวๆบริเวณห้องหง
อ่า
ว่ามีอะไรไหม
ครับ
ก็เดินดูไปก็คือ บริเวณนั้นมันจะมีกำแพงกั้นพี่แจ็ค กำแพงกั้นอีกทีหนึ่งแต่ถามว่ามันมีประตูไหมมันมีประตูรั้วครับแต่ว่าประตูรั้วมันล็อกไว้พี่แจ็ค
ครับ
แล้วก็จะมีกำแพงล้อมหมดเลยฮะ แล้วก็จะมีพุ่มไม้มีต้นไม้ต่างๆพี่กุ้งก็ไปเดินดูว่ามันแอบหลับตรงนี้หรือเปล่าคือสรุปมันไม่มีไงพี่
อืม อืมอืม
แล้วก็เลยถามว่ามีใครรู้จักบ้านในน้องคนนี้บ้าง
อืม
ก็เลยมีพนักงานคนหนึ่งพูดว่าผมรู้จักครับ
ครับ
พี่กุ้งก็เลยว่าเฮ้ยพาพี่ไปบ้านที
ครับ
พอไปถึงบ้าน เจอน้องคนนั้นพี่แจ็ค
อืม
แต่นอนเป็นไข้สูงเลยครับ
อืม
พี่กุ้งถามว่า กูก็ตกใจนึกว่ามึงเป็นอะไร
อืม
น้องก็เลยว่าเกือบจะเป็นแล้วพี่
ครับ
พี่กุ้งถามว่าแล้วทำไมถึงไม่กลับไปที่ผับผมกลับไม่ได้พี่ผมปีนกำแพงออกมา
อ่า
แล้วทำไมถึงต้องปีนออก น้องบอกว่าที่พี่ให้ผมไปดูอ่ะ
อา
ผมก็ไปแอบดูจริงๆพี่
ครับ
แต่ระหว่างที่ผมแอบดูอ่ะ ผมเห็นน้องหงอ่ะกำลังนั่งกินข้าวหรือกินอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนี่แหละ
อืมอืม
แต่นั่งหันหลัง
อืม
ผมก็คิดในใจว่าก็คงไม่มีอะไร แต่ระหว่างที่ผมดูพี่มันจะมีช่องที่เป็นบานเกล็ดแต่พี่แจ็คที่เป็นม่านมันจะสามารถดูได้นิดนึง
ครับ
น้องเขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ผมกำลังจะเอาหน้าออกพอดีอ่ะ